วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบหก ตำบลอรัญญิก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยคณะข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างพร้อมเพรียงโดยพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระศรีนีนาถพิลาสกัลยาณีไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองพิษณุโลก ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชินราชพระประธานที่ประดิษฐานในพระวิหารแล้วทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและพระรูปพระพี่นางสุพรรณกัลยา วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่หรือวัดพระพุทธชินราชสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนสมัยสุโขทัยและเป็นพระอารามหลวงมาแต่เดิมเนื่องจากพบหลักฐานศิลาจารึกสุโขทัยว่าประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย สมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยแห่งราชวงศ์พระร่วงทรงสร้างขึ้น ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร ภายในวัดมีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญอาทิพระวิหารพระพุทธชินราชเป็นวิหารทรงโรงเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยตอนปลายมีขนาดหน้าตักกว้างห้าศอกหนึ่งคืบห้านิ้วสูงเจ็ดศอก มีพุทธลักษณะที่งดงามและเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองมาช้านาน องค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชสวมนพรัตน์สังวาลทำด้วยทองคำสลักดุลมือประดับพลอยน้ำหนัก สิบสาม กิโลกรัมที่ประชาชนจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร ปัจจุบันมีพระพุทธิวงศมุนีเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา เจ็ดสิบสี่ รูป สามเณร สองร้อยยี่สิบ รูป โอกาสนี้เจ้าอาวาสวัดถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก โดยมีประชาชนมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น ตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลจากนั้นทรงพระสุรายทรงเจิมแผ่นอิฐทองนาคเงินและแผ่นศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเดิมมีชื่อว่าศาลมณฑลพิษณุโลกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นอาคารไม้ทรงสี่เหลี่ยมชั้นเดียวยกพื้นสูงต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เปลี่ยนชื่อจากศาลมณฑลพิษณุโลกเป็นศาลจังหวัดพิษณุโลก กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับการจัดสรรงบประมาณก่อสร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยประยุกต์โดยใช้องค์ประกอบสถาปัตยกรรมทางภาคเหนือตอนล่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นสีขาวทั้งหลังสูงสี่ชั้นขนาดสิบสี่บัลลังก์เพื่อรองรับการขยายงานและปริมาณคดีที่เพิ่มขึ้นเหมาะสมที่จะใช้เป็นสถานที่ประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้แก่ประชาชนสมแก่เกียรติศักดิ์แห่งสถาบันศาลยุติธรรมซึ่งใช้อำนาจตุลาการภายใต้พระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ โดยเปิดทำการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีอำนาจการพิจารณาพิพากษาคดีในท้องที่จังหวัดพิษณุโลก เก้า อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอชาติตระการ อำเภอนครไทย อำเภอเนินมะปราง อำเภอบางกระทุ่ม อำเภอบางระกำ อำเภอพรหมพิราม อำเภอเมือง อำเภอวังทอง และอำเภอวัดโบสถ์ ปัจจุบันได้นำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและคู่ความในคดีโดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 ประชาชนสามารถดำเนินคดีได้หลายช่องทาง เช่น การยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-filing และการขอไกล่เกลี่ยออนไลน์ โอกาสนี้ทรงพระดำเนินไปยังพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย ทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะ จากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก และพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณ จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้อธิบดีผู้พิพากษาภาคหกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพิษณุโลกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแผ่นศิลาเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย